ครับผมสวัสดีครับ พบกับยายย้อยปากแปร <laughs> ยายย้อยปากแปรบ่ แปรโอเค <laughs> ลูกแม่อยู่สันนะ
มันอยู่ข้างบ้าน
เออลูกแม่อยู่ ลูกแม่อยู่คุณแม่ <coughs> เป็นยังไง
คนจะคนเหรอ
เป็นจังคนอยู่แม่นบ่
เออ
พอดีอยากจะให้ แม่ย้อยฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแหน่ วันที่31ตุลานี่เพิ่นสิ คดีเพิ่นสิตัดสินแล้ว
ให้เพิ่นหายไปเนาะ
วางไหนกว่า
ให้เพิ่นหายขาดซะ
ให้เพิ่นหายขาดซะ เอาอวยพรให้เพิ่นแหน่ เร็วๆเพิ่นก็ซอยมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่
ป้าแตนเอ้ยให้อยู่ดีมีแฮงลุงพลก็ได้ให้มาซอยข่อยอีกแน่
ว้าย <laughs> อยู่ดีไม่แห้งไงมาซอยข่อยอีกแน่เดี๋ยวอวยพรหรือขออยู่ดิฮะจะอวยพรหรือจะขอ
ต้องเบยพรต้องขอ
โอ้ครับผมได้ยินแล้วก็ฟังไว้เด้อป้าแตนเอ้ย <laughs>
แต่ขอกันนั่นคือขอเจ้าป้าแตนเด้อ
เออ นะครับผมก็นะยายย้อยฝากถึง ลุงพลป้าแตนเนาะแม่เนาะก็ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ เออเดี๋ยววันที่31ตุลานี่สิ้นเดือนนี้ละ เออเพิ่นสิมีคำตัดสินแล้ว อวยพรให้เพิ่นได้เด้อ เออให้เพิ่นให้มันขาดไปเลยเนาะ เออ
ให้เพิ่นขาดโป๊ดไปเลย
โอ้ให้เพิ่นขาด
ให้เพิ่นมีแต่ความดีกลับมาแบบ
โอ้ครับผมให้มันมีแต่ความดีเข้ามา เพิ่นก็เนาะ มันก็ซอยหลายๆคนเนาะ ซอยทั้งตะทนยายย้อยเนาะ นะครับผมนะนี่จากใจยายย้อยนะครับผมเนาะเพิ่นก็ เบิ่งอยู่บ่เบิ่งข่าวอยู่บ่
เบิ่งอยู่
โอ้เบิ่งอยู่เห็นบ่ โอ้อันนี้มาหยังนี่มาเฝ้าหลานบ่
มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มาเบิ่งลูกเบิ่งหลาน
เบิ่งก็เบิ่งงานสวนกันก็วิ่งงามไปงาม
เนี่ย เออแนบไปแนบมาอยู่
เออ
เบิ่งหลานก็เลย นี่ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมโอ้ยนะครับผมทงไห้ทงหน้าเฮานะครับผมวันนี้ก็ไปทำธุระทั้งวันนะครับผมตอนนี้พื้นที่นี่ก็โล่งนะครับผมมันเป็นบรรยากาศที่แบบว่า น่าดูน่าชมนะครับผมบรรยากาศดีดีบรรยากาศบ้านนาบ้านสวนบ้านพญาทนบ้านแม่ย่อยนะครับผมดูท้องฟ้าสวยมากนะครับผมก็ มันก็เหมือนกับนะครับท้องฟ้าสดใสนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับผมเนาะ นี่แหละครับคือจังก้อนเมฆแหละครับผมมันผ่านมาจังน้อยก็ผ่านไป มันก็จะไปตามลมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งบ่ดีนะครับผมนะ ที่มันบดบังอยู่ก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับผมนะครับ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปนะครับ เหมือนกับก้อนเมฆที่มาบังบดบังดวงอาทิตย์นะครับ ผมเนาะ ก็เหลืออีกเวลาไม่นานนะครับ ผมเราก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแตนกันต่อไปนะครับ ผมนะ ถึงมันออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ผม เฮาก็จังเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ ผมเนาะตอนนี้ลูกสาวข่อยกับพุทธะอยู่ในบ้าน ลูกสาวชิดก็อยู่ในบ้านนะครับ ผม โอ้อยู่ในห้องน้ำแม่บ่ได้อยู่ในบ้าน นี่ดีดีนะครับ ผมดูทงไฮทงหน้านะครับ ผม ก็ เอาง่ายๆนะครับคืออย่างผมว่าแหละครับพวกเจ้าบ่ได้อยู่บ้านนอกพวกเจ้าบ่มีโอกาสได้เห็นแบบบรรยากาศแบบนี้หรอกครับ ผม นะ ไม่ได้อยู่บ้านนอก คุณไม่มีโอกาสได้เห็นหรอกครับ บรรยากาศดีครับ อันนี้5 โมงเย็นนะ5 โมงเย็น พระอาทิตย์กำลังอัสดง พระอาทิตย์กำลังตกดิน นะครับเบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ผมเนาะก็ตอนนี้ก็มีนะครับ ผมก็มีข่าวแว่วๆมามีสื่อหลักเข้ามานะครับ สื่อหลักสื่อใหญ่ นะครับ ผมเข้ามาในพื้นที่จำปาดงนะครับ ผมเนาะ นะครับ ลงพื้นที่จำปาดงนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ผมเนาะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ผมเราก็จะมีได้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ ผมมีสิ่งต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นองค์ปู่ปาริจิต ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทุ่งนาลุงพลนะครับ ผมทุ่งนาที่จำปาดงนะครับ ผมก็จะได้เป็นที่รู้จักของชาวโลกนะครับ ผมสิเป็นที่รู้จักของ นะครับของคนทั่วประเทศนะครับ เป็นที่รู้จักของคนชาวโลกนะครับ ถ้ามีสื่อใหญ่เข้ามานะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผมสำหรับสื่อใหญ่ที่เพิ่นเข้ามาเนาะครับ ผมซอยโปรโมทนะครับ ผมพื้นที่นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ผมที่มาโปรโมทแล้วก็ถือว่าท่านได้ให้เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ผมนะสำหรับเฮาก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ผมสำหรับพื้นที่จำดุงหน้าจำปาดงนะครับ ผมเนาะ ก็นี่แหละครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนาหนองแสงนะครับ ผมซื้อใหญ่บัวลงเลยเนาะ <laughs> ทุ่งนาหนองแสงสื่อใหญ่ไม่ลงบ่เนาะนะครับ ผมเนาะ ก็สวยงามมากนะครับ ผมเนาะนี่ครับบ่มาเบิงทงไทยทงหน้าบ่เบิงภูเขานะครับ ผม นะครับสื่อใหญ่เพิ่นบ่มาเบิงบ่ <laughs> นะครับ ผมพูดนะเพราะว่าเบิงตะเวนตกดินนะบ่ นะครับ ผมส่วนเราก็ได้ให้กำลังใจลุงพลก็ ได้แต่ก็ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนสู้กันต่อไปแล้วครับผมอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับผมนะครับสิ่งดีสิ่งไม่ดีก็ให้มันผ่านพัดให้ลมพัดผ่านไปนะครับผมก็เหมือนกับก้อนเมฆนี่แหละครับผมเนาะ นะครับ นี่แหละครับผมทุกคนกับเบิ้งข้าวเบิ้งข้าวล่อลุ่นกันต่อไปนะครับผมเนาะเราก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากนะครับผมเนาะ นะครับโอ้นะครับ มันคือเป็นศิลปะแท้ ก้อนเมฆก้อนนี้ไหมก้อนเมฆชุดนี้ไหม อู้เบิ้ง FC มันละสวยแท้ FC อู้ยนะครับผมเนาะ สวยงามมากนะครับผมเนาะก็เป็นบรรยากาศที่ทุ่งนานะครับเป็นบรรยากาศที่ทุ่งนา นะครับเป็นบรรยากาศที่ หนองแสงนะครับผมเนาะเบิ่งดู FC งามบ่พวกเจ้าว่า อู้ท้องฟ้างามท้องฟ้าสดใส นะครับผมกับดวงอาทิตย์อัสดงนะครับผม นะเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยสวยงามนะวะ โอ้ <laughs> คอยละมักแท้กับบรรยากาศจังสีนะครับพ่อแม่นะครับผมพ่อแม่ที่น้องนะครับโอ้นะครับผม ความสวยความงามของทงไฮทงหน้านะครับผม บ้านเฮ้านะครับผมบ้านๆนะครับผมเนาะ ก็ฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันด้วยนะครับผมถ้าก็ทำหน้าที่ของคุณพ่ออยู่นะครับผมช่วงนี้นะครับผมเนาะ ก็เหลือเวลานะครับ ก็ นะครับหลังจากที่น้องอ้อจะไป เรียนหนังสือแล้วแล้วก็อีกไม่กี่วันที่เราจะได้อยู่กับน้องต้นอ้อนะครับที่ชิดจะได้อยู่กับน้องต้นอ้อก็ขอใช้เวลาส่วนตรงนี้อยู่กับน้องต้นอ้อก่อนนะครับผมแล้วก็เราก็ยังเหลือเวลาอีกหลายวันนะครับกว่าจะถึงวันที่31ตุลานะครับผมเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผม FC นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชิดน้ำเด้ออย่าสิไปเบิ่งตะทงให้ทงหน้าเด้อ นะครับทงให้ทงหน้าก็สิมีข่าวเข้ามาเรื่อยๆแหละครับสิไปหาดูดคลิปเข้าเจ้าไปเรื่อยแหละครับผมเนาะ ดูคลิปไม่ใช่อันนี้ไปแน่นะครับผมหรือให้ไม่ใช่อันนี้ถ่ายคลิปมาให้นะครับผมก็ยังไงก็ฝากดูให้หน่อยนะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเด้อครับผมเนาะครับ โอ้ยงามแท้ปะ โอ้นกเจ้าเจิดหนี หากเข้านี่อยู่คนละกำไฟอันนี้ก็จะเป็นภาพที่แบบว่าถ่ายมุมที่มันสว่างนะครับ ใน FC บาง ถ่ายภาพที่มันสว่าง ถ้ามันสว่างนะครับมันก็จะไปเห็นก้อนเมฆที่สวยๆนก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 บินอีกแล้ว นะครับอยู่กับธรรมชาติดีๆนะผมไปแล้วนก